สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อมาประคองใจน้องคนหนึ่งค่ะ น้องคนนี้ก็เขียนระบายความน้อยอกน้อยใจนะคะ ว่าเป็นคนทำบุญคุณกับคนไม่ขึ้นเลย ทำดีกับใคร ใครก็จำไม่ได้ ใครใครก็ลืมเรา เรียกว่าระบายมาเยอะ โหความทุกข์มาระบายมาแล้วก็ถือว่าได้ปลดปล่อยในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ถือว่าดีแล้วค่ะ ได้ระบายออกมานะคะ แต่อย่าคิดวนคิดซ้ำค่ะ เพราะอยากจะบอกน้องท่านนั้นนะคะว่าใครลืมเราเนี่ยช่างเขาค่ะ เพราะเป็นเรื่องของเขาเป็นสมองของเขา แต่เราอย่าลืมตัวเอง อย่าลืมหน้าที่ที่ดีที่เราจะต้องทำกับตัวเรานะคะ อย่างเช่นการรักษาสุขภาพนี้ การรักษาร่างนี้ให้ดีค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกาย ต้องดูแลจิตใจให้ดี อย่าไปคิดมากคิดวนจนไม่มีความสุขนะคะ คนเราหนูอย่าลืมนะคะ อย่าลืมตัวว่าเราจะต้องมีความสุข เพราะเราไม่มีความสุข เราจะเกิดมาทำไมล่ะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากที่เขียนมาให้ครูอ้อช่วยประคองใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ